สวัสดีครับพบกับผมกลม REVIEW กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมีประแจเลื่อนมาแนะนำกันนั่นก็คือประแจเลื่อนของทางยี่ห้อ SATA นะครับผม ตัวนี้จะเป็นขนาด สิบสอง นิ้วนะครับผมหรือว่า สามร้อยมิลลิเมตรนะครับตัวปากประแจนะครับสามารถจับได้ถึงขนาดที่ สามสิบสามมิลลิเมตรนะครับตัวนี้ การออกแบบด้ามจับนะครับมีการออกแบบที่ค่อนข้างบางนะครับผมจับได้ถนัดนะครับมีรูคล้องพร้อมเรียบร้อยแล้วก็ มีการปั๊มยี่ห้อ SATA พร้อมกับเลข serial number ไว้เรียบร้อยนะครับการหมุนปรับเข้าปรับออกก็สามารถทำได้อย่าง ลื่นๆง่ายๆมือนะครับ ตัวหัวประแจมีการชุบโครเมียมนะครับปัดเงามาเรียบร้อยนะครับผมตัวเลขก็มีการยิงเลเซอร์อย่างชัดเจนนะครับสามารถมองเห็นได้ ลักษณะการขันนะฮะก็ขันได้ใช้งานได้ดีครับปรับเข้าปรับออกได้สบายนะครับผม น้ำหนักก็รู้สึกว่ากำลังพอดีนะครับไม่หนักมาก ปรับเข้าปรับออกได้ง่ายๆเลยครับผม น้ำหนักเบาครับผมกับผมกรม REVIEW ขอขอบคุณครับผม